สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนแลงครับ หดสวนครับ ให้ความชุ่มชื่นกับต้นไม้ครับผม นี่ครับ ปลูกสวนผม ต้นพะยอม ต้นหว้าครับ อันนี้สวนหย่อมครับ ทางพี่วิศวะเพิ่นกำลังสิลงต้นชาฮกเปี้ยงให้นะครับ เฮ็ดเป็นแนวกำแพงหน้าออฟฟิศครับผม เฮ็ดได้ซุแนวเด้ครับ นี่ปลูกต้นไม้ก็ได้เด้นี่ ดี บ่ธรรมดา บ่ธรรมดา บ่กลเอาเด้ครับ เพิ่นมีเครื่องมือมาอีกต่างหาก <laughs> พู้นนะ เครื่องทุ่นแรง โอ้ สุดยอด สุดยอด เฮ็ดสวนหน้าออฟฟิศครับ เฮ็ดแนวกำแพงนะครับ เฮ็ดขอบเขตแนวกำแพงหน้าออฟฟิศ นี่เป็นสวนนะครับ มุมนู้นก็จะเป็นสวนกุหลาบนะครับ สวนกุหลาบครับผม บรรยากาศยามมื้อแลงอยู่สวนครับพี่น้อง นี่แหละครับ วันว่างๆ กะบ่เฮ็ดหยังหรอกครับ หดน้ำพรมดินครับ ป้องกันฝุ่น PM 2.5 ครับผมพี่น้อง นะครับ เอาฉีดน้ำฉีดพรมดิน เพราะบ่ให้มันฟุ้งกระจายครับผม นะครับ PM 2.5 ช่วงนี้ ฝุ่นถือว่าฝุ่นละอองถือว่าหลายนะครับ เป็นหน้าแล้งนะครับ พี่น้อง กะเฮากะพรมนะครับ ฉีดพื้น หดพื้นนะครับ เพื่อบ่ให้มันฟุ้งกระจายไปบ้านข้างๆ เพิ่นนะครับ ยายเพิ่นบ่สำบายอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ เฮาก็พยายามป้องกันบ่ให้ฝุ่นมันฟุ้งกระจายนะครับ ยามมื้อเช้ามื้อแลงผมก็สิมาสเปรย์น้ำนะครับ บางมื้อผมก็ใช้รถนะครับ บางมื้อก็เอาน้ำประปาเฮานี่แหละครับ ฉีดนะครับ บ่หมดหลายดอกครับ มื้อละ 2,000 ลิตร 3,000 ลิตร ฉีดเล่นไปนะครับ พอให้มัน ต้นไม้มันมีชีวิตชีวานะครับ ต้นไม้ก็คือคนล่ะครับ นะ ต้องการความชุ่มชื้นนะครับ อันนี้ปลูกใหม่นะครับ แนวนี้ปลูกใหม่นะครับ จะเป็นแนวรอบสวนนะครับ รอบสวนไว้นะครับ คือแนวอ้อมสวนไว้นะครับ พี่น้อง นี่เป็นสวนหย่อมครับ ไว้ถ้านั่งเล่นนะครับ พักผ่อนยามเมื่อยยามล้านะครับ ยามพี่น้องมา หมู่พวกมาก็มานั่งเล่นมุมนี้ได้ครับ นี่ มุมเล็กๆ สวนเล็กๆ ปลูกต้นไม้ไว้ถ้านั่ง ยามมื้อเว็นก็ ถ้าเฮาในบ้านเฮามันมีต้นไม้นะครับ มันก็คายออกซิเจนออกมาได้นะครับ พี่น้อง ต้นนี้เป็นต้นนี่ ต้นพะยอมนะครับ แต่ว่าปีนี้บ่ทันเอาออกดอกอยู่นะครับ ทุกปีจะออกดอกเลยครับ ออกดอกตั้งแต่ปีแรกที่เอามาเลยนะครับ ต้นพะยอม นี่เดี๋ยวผมจะเฮ็ดขาค้ำใหม่นะครับ ช่างผมบ่ทันว่าง งานหลายอยู่ตอนนี้ งานหลาย นี่แหละครับ ก็หดไปหดมา หดไปหดมาอยู่พอปานนี้ล่ะ เพราะว่ามัน ถ้าเฮาเอาสายยางหดนี่ มันจะเปียกแค่ด้านหน้านะครับ แล้วก็เปียกคราวเดียวแล้วมันก็แห้งนะครับ เฮาก็ต้องกลับมาหดให้มันได้หลายๆ รอบนะครับ มันถึงจะชุ่มชื้นนะครับ ต้นไม้ เฮาถึงจะบ่แห้งบ่ตายนะครับ พี่น้อง ถ้าผมเอารถมาหดนี่ มันหดรอบเดียวแล้วเลยเด้ครับ ถ้าใส่รถหดนะ รอบเดียวแล้วเลยนะครับ แต่ว่ามื้อนี้คนหดเพิ่นเข้าเวรนะครับ น้าลาวเข้าเวร ลาวเลยบ่ได้มาหดให้นะครับ ผมก็ลากสายยางเอา ผมขี้คร้านถอยรถออกมาครับ นี่ครับ โอ้ เปลี่ยนซุแนวครับ เปลี่ยนฮอดคนสวน เป็นวิศวะก็เปลี่ยน <laughs> เป็นคนสวนก็เปลี่ยน <laughs> เฮ็ดงานดีปานนี้เขายังให้ออกอยู่เนาะ เขาก็บ่รั้งไว้แน่เนาะ อู้ มันก็สิเถียงดีนี่ล่ะ เขาก็เลยบ่รั้งไว้ <laughs> แน่นอนวะ เพิ่นมาปลูกต้นไม้ให้ครับผม เพิ่นมาเขียนแบบงานท่อนะครับ งานท่อ ท่อระบบสุขาภิบาลเครื่องรถนะครับ แล้วก็งานไฟนะครับ เพิ่นเป็นคนเขียนแบบนะครับ บ่แม่นเฮ็ดเดินมั่วๆ เด้ครับ ระดับวิศวะพู้นเด้ครับ ออกแบบรถสุขาเฮา โอ้ยโอ้ย สายยางพับอีกแล้ว เปียกอีกแล้วกู ก็เอาเกียร์มามันก็พับจังซี่ล่ะ สายยางมันแข็ง ต้องซื้อสายรุ่นใหม่ สายเด้งดึงมันถึงจะไม่พับ นี่ครับ อยู่ในนี่ก็มีนกเด้ครับ นก นี่เป็นบ้านนกนะครับ เป็นสวนกุหลาบ เดี๋ยวรอให้กุหลาบมันอยู่โตกัน เดี๋ยวจะได้จัดโซนใหม่ครับ นี่เฮาก็พักมันไว้ก่อน สเปรย์น้ำนี่อย่าว่าผมใช้น้ำเปลืองนะครับ เพราะว่าหยังว่าติ บ้านผมมีลูกน้อยนะครับ บ้านผมมีลูกน้อย แล้วก็คันผมปล่อยให้ฝุ่นมันฟุ้งกระจายนะ บ่ว่าเด็กน้อยผู้ใหญ่มันก็ฝุ่นเข้าคอก็ไอนะครับ เป็นอันตรายนะครับ ผมก็จำเป็นต้องใช้น้ำฉีดนะครับ เสียค่าน้ำยังบ่ส่ำเสียค่ารักษาพยาบาลครับพี่น้อง เสียค่าน้ำบ่เท่าใดนะครับ แต่เสียค่าโรงพยาบาลนี่หนักอยู่คือกัน
ฮะ เอ้า บ่ว่าสิปลูกให้นะ สิไปฮู้เด้
บ่เป็นหยังดอก ปลูกโลด บ่ปลูกก็ตายคาถุง
ไม่ได้ว่าอันนี้
ฮะ
ว่าอันนั้น
ว่าอันใด ฮะ ว่าอันใด
ทันแล้วล่ะ
ว่าจุดเริ่มต้นนั่นแหละ หัวเสียเลยแหม มืดตึ๊บ มืดไปเบิดเลยแหม
อิหยัง อิหยัง
ได้ก็ไม่ได้หลายกว่าเก่าดอก
บ่แม่น มันบ่โอเค
เออ ซ่างมัน
เจ้าก็บ่ปลูกหยังมาใกล้ๆ เนาะ เจ้าว่างไว้ให้ข้อยเอากระถางกุหลาบมาวางมันบ่นี่
เอาจักแล้ว ได้ หัวหน้าว่าเอาซ้ำนี่เนี่ย
ข้อยสิเอากุหลาบมาวาง
หัวหน้าว่า
นี่ครับ ปลูก
เจ้า เจ้าจอมเอ้ย ลูกเอ้ย
เอ้ย เดี๋ยวก็ได้หลายกว่าเก่าดอก เขาเนี่ย
<laughs> ปาดมันยังหลายแท้ ถ้าว่าใช่ เฮาสิปลูกใส่อีกวะ ปลูกใส่อีกแม่ มันยังหลายอยู่เด่น ซ้ำหัวหน้าเราว่าง เราเอาเครื่องมา บ่แม่นว่างดอก อันนี้ผมเฮ็ดที่เขาปลูกข้างหน้านี่ ผมเฮ็ดแนวเด้นี่ แนวกั้นหน้าออฟฟิศนะ รดน้ำนะครับพี่น้อง ให้มันเปียกนะครับ ฝุ่นมันจะสิบ่ได้ฟุ้งขึ้นมา
เอากระถางกุหลาบออก
ปลูกพ่วงมันก็ได้
เอาถางกุหลาบกับกระถางนี่ออกนี่
เอาไปไว้ไสบัดนี้
เอาถางดำออก
ปลูกพ่วงไม่หัน
นี่ปลูกพ่วงนี่ ต้องไปตำบันไดละ เห็นไหม เอาแนวนี้ แล้วจะจ่อใกล้กระถางอันไฟเบอร์ไหลแล้วมันสิลง
เปียกหมดแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวปิดน้ำก่อนคัน โอ้ ปิดน้ำก่อน เปียงค่าน้ำ <laughs> ฮะ น้ำอยู่ในรถก็มีอยู่ ขี้คร้านขับออกมา น้ำประปานี่ล่ะ สายแน่นสองพันนา สองเฮาซอยกันแน่เด้อ เออ แม่นความเล่าอีหลีล่ะ ปลูก แต่ว่าใช่ เฮาปลูกว่ามาจั่งซี้ติ โค้งจักหน่อยติ
ตรงไปนี่แล้วก็เป็นตัว L อะ
เป็นตัว L บ่
แม่น
สิบ่เอียงติพ่อ
เดี๋ยว มันจั่งใด ยับมันทางนี้ไปได้ โอ้ ยับบ่ได้
เฮาจั่งซี้แหม นี่เฮาตรงแม่นบ่ เฮาตรงมาฮอดพี้แม่นบ่ แล้วเฮาโค้งมา
โค้งตามอันรูป
เออ โค้ง เออ แม่น
โอเค โอเค
หรือว่าเฮาสิอันมาเวียด เฮาเฮ็ดตรงมาก็ได้พ่อ แต่ว่าเฮาอันหม่องซื่อกระถางนี่เฮาปลูกหน่อยๆ บ่
ปลูกกลม
บ่ตรงหรอก เฮาตรงมาเลยนี่ ตรงเป็นตัว L เลย
เฮ็ดเป็นตัวกลม
ฮะ
กลม กลมตามมัน
กระถางอะ
แม่น งาม แล้วก็โค้งแม่น
แม่นบ่ล่ะ
แม่น จืดๆ แล้วก็กลมไปนำนี่ ก็เอาซื่อนี่ก็พอนี่ นี่ซื่อต้น เอาตัวนี้ออก
ซื่อพี้ แม่นบ่
บ่ให้มันซื่อปานใด ซื่อนี่แหละ
จืด ผมว่าจั่งซี้ดีกว่าว่ะ นี่ เจ้าตัด เจ้าปลูกตรงมาเลย
ปลูกตรงมาเลย
แม่น หม่องนี้มันอาจสิใส่ได้สองต้นจั่งซี้แหม
อ๋อ อ๋อ โอเค
เออ
ปลูกสองต้น
ฮะ
ปลูกสองต้น